สวัสดีครับทุกทุกท่านวันนี้นะครับผมก็ทำการแพ็คต้นไม้ให้ลูกค้านะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้าเก่าลูกค้าประจำนะครับที่เพิ่นกลับมาอุดหนุนอีกนะครับผมนี่ครับจะทำการแพ็คให้เพิ่นนะครับผม เมื่อวานนี้ผมไปส่งต้นไม้นะครับ ไปรษณีย์เพิ่นใจดีนะครับมอบของขวัญปีใหม่ให้นะครับผมนี่ครับที่เพิ่นมอบให้มีสองอย่างนะครับอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นปฏิทินนะครับผมยังบ่ทันได้แกะเลยนะครับ นี่ครับขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อครับผมสำหรับ ไปรษณีย์นะครับที่ที่ผมทำการจัดส่งเกือบทุกวันเลยนะครับผมใครที่เป็นลูกค้าไปรษณีย์ที่ขายออนไลน์หรือว่าส่งของเป็นประจำนะครับก็จะ ได้ของขวัญปีใหม่กับเพิ่นนะครับผมเนาะมาเบิ่งกล่องนี่กันนะครับผมเนาะว่าเป็นเอียงนะครับผมทุกท่าน นี่ครับมาลุ้นไปด้วยกันนะครับผมว่าคืออะไรข้างในนะครับผม โอ้นะครับสวยงามนะครับผมทุกท่านนี้นะครับ นี่ครับเปิดออกมาจะเป็นกระติกน้ำร้อนนะครับผมทุกท่านได้สองอันเลยนะครับผม นี่ครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับผมเนาะ ได้ทุกปีนะครับผมเนื่องจาก ไปส่งแต่ไปรษณีย์เป็นลูกค้าประจำของเพิ่นเลยนะครับผมเนาะเพิ่นกะบริการดีพร้อมนะครับผม มั่นใจในการจัดส่งนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมเนาะจะพาไปดูต้นไม้นะครับยังมี ต้นไม้ขายเรื่อยๆนะครับผมเนาะสำหรับคนที่ อุดหนุนนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับ มาชมบอนสีว่าวันนี้มีอะไรมานำเสนอนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมมีต้นไม้มานำเสนอ บอนสีที่เลี้ยงนอกตู้ได้ดีนะครับคือบอนสีโบราณต่างๆนะครับ วันนี้นะครับผมมีเจ้ากรุงเดนมาร์กมานำเสนอด้วยนะครับผม สำหรับช่วงฤดูหนาวอย่างนี้นะครับบอนโบราณต่างๆ ที่เป็นบอน เลี้ยงนอกตู้ได้ดีนั้นจะมีสีค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมอันนี้คือเจ้ากรุงเดนมาร์กที่กัดสีสวยๆแล้วนะครับ สำหรับเจ้ากรุงเดนมาร์กกระถางนี่นะครับเป็นฟอร์มกอไม่สูงมากนักนะครับผมเหมาะสำหรับไปตั้งโชว์บริเวณข้างบ้านหรือมุมบ้านต่างๆนะครับผมกอนี้นะครับผมมีจำนวนประมาณยี่สิบกว่าต้นเลยนะครับ สำหรับกระถางนี้นะครับผมมีจำนวนประมาณเกือบๆสามสิบต้นเลยนะครับผมจะขายอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับเป็นบอนโบราณตัวหนึ่งที่ คนเลี้ยง ต้องมีหัวจริงๆนะครับถึงจะกัดสีสวยอย่างนี้นะครับผม แต่ก่อนนี้เป็นไม้สำหรับในวังหรือว่า ข้าราชการต่างๆชอบนิยมสะสมนะครับผมไม้โบราณที่ ต่างประเทศมอบให้ตั้งแต่รัชกาลที่ห้าเลยนะครับผม มาต่อกันที่บอนสีพื้นใบสีขาวๆกันหน่อยนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมเนาะเป็นสหัสเดชะ นี่ครับ เป็นบอนสีสหัสเดชะที่กำลังจะแผลงหรือว่ากลายเป็นเจ้ากรุงลงกาแล้วนะครับผมทุกท่านที่ผมสังเกตดูตรงขอบเขียวๆตรงนี้ไม่มีเลยนะครับผมทุกท่านนี่ครับ ใบนี้น่าลุ้นมากๆเลยนะครับผม มีสะโพกที่กว้างและก็ใหญ่นะครับ แล้วก็ขอบนะครับผมขึ้นลายแล้วนะครับผมเนาะเพราะว่าปกติแล้วขอบใบเพิ่นจะเป็นสีออกเขียวอย่างนี้นะครับผมทุกท่าน นี่ครับสะดือออกแดงๆนะครับผมสะโพก สะโพกกว้างนะครับผม สำหรับ บอนสีสหัสเดชะกระถางนี่นะครับเป็นฟอร์มที่กำลังโตนะครับผมทุกท่านเป็นพุ่มที่ไม่สูงมากนักนะครับเหมาะสำหรับไปตั้งโชว์สำหรับกระถางนี่นะครับผมมีประมาณสิบต้นนะครับแต่ว่าในต้นที่แก่และกำลังกลายนะครับผมทุกท่านกระถางนี้จะขายอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับผม คนที่ตามหาไม้ตัวนี้อยู่กับเหมาะเลยนะครับผมครับมาเปรียบเทียบกับบอนสีกวนอิมนะครับบอนสีกวนอิมนั้นใบเพิ่นจะผิว นะครับผมทุกท่านนี่ครับลักษณะแบบนี้นะครับผมสหัสเดชะเพิ่นจะใบสะโพกกว้างนะครับผม นี่ครับถ้าใคร อยากรับกวนอิมนะครับก็ยังเหลือกระถางนี่นะครับที่เป็นไซส์พอเหมาะนะครับสามร้อยแปดสิบรวมส่งนะครับผมจำนวนประมาณสิบต้นใกล้เคียงกันเลยนะครับหรือว่าใครจะรับคู่กันเอาไปตั้งคู่กันก็สวยเลยนะครับผมทุกท่านเพื่อเป็นการเปรียบเทียบในการเลี้ยงนะครับผมทุกท่าน หรือว่าถ้าใครอยากได้บอนสีกวนอิมที่เป็น ฟอร์มกอใหญ่ๆหน่อยนะครับผมทุกท่านเป็นพุ่มแบบสวยๆนะครับก็มีฝั่งนี้นะครับผม สำหรับบอนสีกวนอิมกระถางนี้นะครับผมเป็นฟอร์มกอแบบธรรมชาตินะครับผมใบกำลังผิวสวย ใกล้จะกลายเป็นปีกนางฟ้าแล้วนะครับผม เพราะว่าบางใบของเขานะครับมี ความเพรียวหรือความเรียวยาวแล้วนะครับผมอย่างเช่นใบนี้นะครับแต่ว่ามีลูกผสมยังเป็นกวนอิมเยอะอยู่นะครับผมสำหรับกระถางนี่ก็เป็นฟอร์มไม่สูงมากนักนะครับผมแต่ว่าได้ใบดก และก็ต้นเยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมเป็นฟอร์มกอไซส์แม่พันธุ์นะครับเป็นไซส์ที่ไม่สูงเหมาะสำหรับไปตั้งโชว์จะขายอยู่ที่แปดร้อยรวมส่งนะครับผมมีจำนวนประมาณยี่สิบกว่าต้นนะครับ สำหรับกระถางนี้นะครับผมเนาะเป็นกอค่อนข้างที่จะต้นสม่ำเสมอดีจังนะครับผมทุกท่านกระถางนี้นะครับมีประมาณยี่สิบห้าต้นขึ้นแน่นอนนะครับเกือบๆสามสิบต้นเลยนะครับผม นี่ครับถ้าใครชอบเป็นฟอร์มกอธรรมชาติกับเหมาะนะครับผมทุกท่านลักษณะกอแบบนี้นะครับจะเป็นบอนที่มีหัวใหญ่นะครับผมและก็ค่อนข้างที่จะแตกกอได้ดีนะครับผมใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผม สำหรับใครที่ชอบไม้ใบสีแดงๆนะครับอันนี้จะเป็นบอนสีนคราชนะครับตัวนี้แผลงมาจากฮองเฮาแล้วนะครับผมทุกท่านมาชมรายละเอียดของเขานะครับผม บอนสีนาคราชกระถางนี่นะครับเป็นใบค่อนข้างที่จะผิวและก็สวยแล้วนะครับผมทุกท่านเป็นใบเรียวยาวนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมมีจำนวนอยู่ห้าต้นนะครับผมเนาะใบเขาอาจจะไม่ดกเท่าไหร่นะครับช่วงนี้เพราะว่าเขามีการผลัดใบเนื่องจาก เนื่องจากช่วงนี้ภาคอีสานจะอากาศหนาวเย็นเป็นพิเศษนะครับผมเนาะก็เลยมีการผลัดใบบ้างนะครับผมเนาะนี่ครับแต่ว่าก็มีการแทงยอดขึ้นต่อเนื่องอย่างนี้นะครับผมเนาะมีจำนวนอยู่ห้าต้นจะขายอยู่ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบรวมส่งนะครับ ตกอยู่ที่ต้นละร้อยนะครับผมค่าส่งอยู่ที่เจ็ดสิบก็เลยรวมเป็นห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับสำหรับบอนสีนาคราชต้นนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์เลยนะครับผมมีสองกระถางนะครับให้เลือกวันนี้ สำหรับกอนี่นะครับผมจะเป็นกอที่ต้นเยอะกว่านะครับผม มาดูกอนี้กันนะครับผมสำหรับกอนี่จะเป็นต้นเยอะกว่านะครับผมนี่ครับ ได้ ใบเรียวยาวเหมือนกันนะครับผมทุกท่านนี่ครับ กระถางนี้นะครับผมมี แปดเก้า ต้นนะครับผมมีประมาณ แปดเก้า ต้นนะครับรวมทั้งหน่อด้วยนะครับผมสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับผมอันนี้ได้หัวใหญ่มากๆนะครับผมเนาะความสูงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนเลยนะครับผม สำหรับใครที่อยากได้บอนสีฮกหลงที่เป็นไม้คัด ลายสวยๆนะครับผมทุกท่านอันนี้กอไม่ใหญ่มากนักแต่ว่าลายค่อนข้างที่จะสวยเพราะว่าหัวเขาใหญ่มากๆเลยนะครับสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมทุกท่านกระถางนี้มีจำนวนต้นไม่เยอะก็จริงนะครับแต่ว่าได้พุ่มสวยนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากได้ใบดกๆก็มีอีกกอหนึ่งนะครับผม นี่ครับฟอร์มนั้นจะเตี้ยกว่าอีกนะครับผมแต่ว่าได้ต้นเยอะนะครับสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่ห้าร้อยรวมส่งนะครับผมทุกท่านที่ผมนำเสนอวันก่อนนะครับ กระถางนี้ได้สิบกว่าต้นเลยนะครับผมทุกท่านอันนี้สำหรับคนที่ ชอบฟอร์มกอแบบธรรมชาติฟอร์มที่ไม่สูงมากนักนะครับผมเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมนกกะ ถ้าใครสนใจต้นไหนเป็นพิเศษนะครับก็ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะส่งรูปให้ทางไลน์นะครับผมเนาะแอดไลน์มาได้เลยเดี๋ยวแปะเบอร์โทรไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามที่กดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ